ค่ะ สวัสดีตอนเช้าเด้อค่ะ เช้าวันที่ 30 เดือนเมษาเนาะค่ะ มื้อนี้ก็เป็นมื้อที่ฝนตกนะคะ เช้าๆ เป็นวันที่ฝนตกนะคะ แล้วก็อยู่บ่อสาหร่ายผงชูโรสคือเก่าแล้วค่ะ ก็สิเก็บสาหร่ายผงชูโรสเตรียมส่งให้ลูกค้านะคะ มาเบิ่งสาหร่ายผงชูโรสกันเลย สวยๆ สวยๆ เก็บขึ้นให้มันสะเด็ดน้ำนะคะ เพื่อเวลาส่งลูกค้ามันจะได้บ่เน่า แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าจ้า